ครับขออนุญาตนำเรียนในเรื่องมูลเหตุในการที่มีการทำร้ายร่างกายหรือฆาตกรรมนะครับ อย่างที่ในคลิปเสนอไปแล้วนะครับ เราได้มีการ ตรวจสอบทุกอย่างนะครับ เกี่ยวของความสัมพันธ์ของกลุ่มคนบนเรือนะครับ มูลเหตุจูงใจต่างๆ รวมทั้งในการตรวจ พิสูจน์ของทางพถนะครับ ไม่ว่าจะตรวจคราบเลือด หรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่พบร่องรอยคราบเลือด นะครับ แล้วรวมทั้ง เรื่อง สาเหตุอื่นๆ สาเหตุความ กดเคืองกันมานะครับ เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยจะเอาคนไป ฆ่าสักคนเนี่ยนะครับ ในทางการสืบสวนเนี่ยมันต้องมี มูลเหตุจูงใจในการทำร้ายร่างกายนะครับ
ผมเติมนิดนึง
ค่ะ
ถ้าคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมก็ต้องมีฆาตกร นะครับ ในก่อนที่ น้องจะตกน้ำไม่ถึงอึดใจเนี่ยฮะฆาตกรจะทำลงมือทำได้ไง นะครับทำไงทำนะครับ